ไม่ นี่นะครับดูสภาพหน้ารถผมครับ อย่างกับรถสนาม อยู่เปล่าวะ ชีวิต โอ้ยรถพิการไฟไหม้เว้ย โอ้อย่างรถใหม่ ประเด็นคือผมติดกาวอีบ็อกซี่ไปเฉยๆนะไม่ได้ยึดน็อตพอลาล้างมันใช้น้ำยาใช้น้ำยาแล้วมันลื่น พอมันลื่นแม่งหลุดหมดเลย ไปที่ไหนเนี่ย เฮ้ยมีคนเจ็บเปล่าวะ ไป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  คนเจ็บน่าไปโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับหรืออาจจะไม่มีคนเจ็บเพราะชนตอนนี้ไม่ ค่อยจะเจ็บเท่าไหร่ โอ้ไม่ติด เฮ้ เดี๋ยวหาเขาหน่อย ไม่ ขอบคุณครับ <laughs>
พี่มาขอบคุณ
เดี๋ยวพี่ เอาเบอร์หน่อย ขับรถดีๆ
รู้จักเหรอ
ไม่รู้ เมื่อกี้เขาพูดอะไรโคตรเท่เลยครับ
กูถึงว่านี่ชอบมาวิ่งแถวนี้
พี่อู๋อะไรตัวดี
ว่ายังอู่ชอบมาวิ่งแถวนี้
พี่อู๋อ้ำตอนไม่มีแฟนนะอ้ำไปเติมน้ำมันเปล่า เทตรงไหนดูไฟ <laughs> ผม โอ้โหสภาพ เรื่องของเรื่องคือ ผมไม่ได้ยิงน็อตนะตัวนี้ผมติดแบบติดกาวอีพ็อกซี่ไปเพราะว่าตอนZ400ผมก็ใช้ตัวนั้นแล้วมันอยู่นะแต่เผอิญว่าพลาสติกชิ้นข้างในมันเป็นแบบลื่นๆอ่ะแล้วพอมันโดนน้ำยาล้างรถอ่ะคือมันลื่นไงพอมันลื่นแล้วมันก็เลยไม่อยู่ แล้วปรากฏว่าผมลืมบอกพนักงานด้วยว่าอย่าไปฉีดแรงเด้อ เนี่ยเป็นพลาสติกชิ้นเนี้ย โคตรลื่นเลยแต่ถ้าติดกับอันนี้อยู่เลย ก็อย่าไปฉีดแรงนะลืมบอก พวกกษัตริย์ไฟทะลวงเลย ดีไม่โดนตรงนี้เป็นรอย ก็เลยต้อง <laughs> ซื้ออีนี่รัดไปก่อน ไฟมันยังติดอยู่วะ คิดว่า หล่อทะลุ แล็กซีน อายุ กลับไปงานงอกอีก ไปหาอะไรมายิงใส่อีก โอเคครับเดี๋ยวผมปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ใหม่ทั้งคู่ โอ้ยใส่ คันนี้ก็ เป็นหลุดโค้งมานะฮะจานดิสเบี้ยวนะครับ ไปทำมาละใช้งานได้ปกติ เพิ่งจะได้ใช้ รอยยังอยู่เลย โอ้โห เรียบร้อยเอามาล้างใหม่ นั่นก็อุบัติเหตุ10 ล้อแล้วไปชนตูดใครสักคนหนึ่ง ไม่น่ามีคนเจ็บถ้ามีคนเจ็บผมน่าจะได้ยินวิทยุละ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปนะครับที่มันมีสาระนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ